สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนันนิจิคือกูเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีเองนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์บิงโกนะครับกันดีกว่าเนาะนะครับหลังจากที่โอ้โหเกมเนี่ยแจกนะครับทางฝั่งของกิจกรรมกดอ่ากดแชร์นะครับที่เว็บไซต์ทางการของโคลโบนะครับผมในรอบนี้ก็ได้อีกหนึ่งร้อย ruby นะครับแต่ตอนนี้ ruby มันอยู่ใน iOS นะครับผมแล้วจริงๆแล้วผมขาด ruby อีกประมาณห้าสิบบี้นะครับแล้วก็จะสามารถเปิดสองร้อยบี้สุดท้ายของกล่องการันตีเกียร์ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นวันนี้กันดูว่าแบบเราจะได้สักแถวหนึ่งไหมนะครับผมนะเพราะว่าเออมันหนึ่งแถวอะมันแค่หนึ่งแถวเอง <laughs> คือถ้าสมมติในคลิปนี้เราแบบเราหมุนเราเปิดแล้วเราได้ได้หนึ่งแถวเนี่ยเราก็จะได้ห้าสิบ ruby แล้วก็สามารถเปิดกล่องการันตีในไลน์นี้เอ้ยไม่ใช่ดิในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ต้องให้ดวงด้วยให้ดวงแบบมาลุ้นกันด้วยเนาะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมนะของรางวัลก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้ใช่ไหมนะครับนะก็ห้าสิบบี้ครับสิบสามตัวนะครับก็ประมาณนั้นนะครับนะกบอะไรต่างๆนานาก็เหมือนเดิมนะครับนะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างน้อยก็ดีที่มีตั๋วมี ruby แจกให้นั่นเองนะครับผมนะภารกิจครับผมเหลือ พี วี พี สามรอบนะครับอ่ะลองเล่นดู ไปเล่น พี วี พี ไปสามรอบครับเพื่อเอาภารกิจนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะลงซ้ำเยอะแค่ไหนในวันนี้นะครับ <laughs> เราจะได้ดูโฆษณาแบบกี่รอบนะครับนะแล้วก็แบบจะครบหนึ่งแถวไหมนะครับจริงๆผมหวังให้ครบหนึ่งแถวมากนะครับนะคลิปนี้เนี่ยตั้งใจมาเปิดอ่ากาชาเกียร์ให้ถึงการันตีเลยด้วยนะครับมันขาดอีกแค่สองร้อยไงนะครับมันขาดอีกแบบอีกครั้งเดียวนะครับนะห้าสิบ ruby แต่เราก็ขาดอีกประมาณสี่สิบ ruby ก็พอดีถ้าครบหนึ่งแถวก็จะได้การันตีนะครับนะ เออเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับทีนี้หาทีมตีก่อนแล้วทำไมทีมตีแถวนี้มันโหดขนาดนี้ดูดิโหกระปะเก้าดาวแม็กทุกทีมเลยปะเนี่ยเอ้ยคุณแม็ก ไอดีรองคุณแม็กนี่นาใช่ไหม เอ๊ะไม่ใช่นี่ อันนี้ไอดีหลักคุณแม็ก ใช่ขอลองทีมหน่อยได้ไหม โอ้โหแต่คุณแม็กแบบ สุดอะคุณแม็กสุดกว่าเราเยอะอ่ะโอเค ลอง test ทีมกับคุณแม็กคอนอสดีกว่านี่แพ้ไม่เป็นไร <laughs> เราจะเอาชนะคุณแม็กไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนาะคุณแม็กไอดีหลักจริงๆด้วย โหจะเอาอะไรไปชนะเขาว่าเกียร์ก็ระดับนั้นไหนจาก combo ไหนจัดคู่เทพรอบนี้อีกโอ้โหเรียกได้ว่าเต็มเหนียวอ่ะคุณแม็ก ต่อให้เราใช้ไอเทมก่อนเราก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับอ่ะลองดูซิ ยื้อได้นานแค่ไหนลองดูซิอ่ะลองดูลองดู เราจะยื้อได้นานแค่ไหนฮะโอ้โหเขาอมตะมาแล้ว โอ้ยนี่เราใช้ไอเทมไอเทมแบบเต็มสูบแล้วเรายังสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะดูดิ <laughs> เอาแพ้คุณแม็กไปทีหนึ่งนะครับนะไม่เป็นไร นี่ นะครับแล้วเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวตามไปคุณแม็กเดี๋ยวตามไป <laughs> เดี๋ยวขอแบบปั้นทีมไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปเนาะคุณแม็กก็จบเอ่อ Master หนึ่งตำนานอยู่เป็นประจำนะครับนะสำหรับคุณแม็กโคนอตเนาะ ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราอยู่ลีก Master สามก็ถ้าเทียบเทียบกันก็จริงๆก็เป็น Master หนึ่งนะครับเพราะว่าลีกเป็นเพิ่งรีมาไม่นานนะครับรีมาแค่วันสองวันเองนะครับลีกมันก็เลยไม่ได้ขยับไปไหนคนที่เอ่อเคยอยู่ Master หนึ่งบางคนเนี่ยก็มารีแล้วก็อยู่ Master สามเนี่ยแบบนั่งกินนอนกินไปก่อนในช่วงแรกๆของสัปดาห์นั่นเองนะครับผมนะก็ไม่แปลกที่ผมจะเจอทีมโหดแบบนี้ เออโอ้โห <laughs> โหดจริงอ่ะ คือมันมันโหดแบบ อือมันคนละขั้นมันคนละขั้นกับทีมผมเลยจริงๆอือมันคนระดับกันเลยอ่ะ เราดูสิ เขาก็ดาแม็กกันเต็มทีม อือหือ คอมโบจัดเต็ม อันนี้ไม่งั้นเดี๋ยวลองตีแบบสุ่มๆมั่วๆไปก็ได้อ่ะโอเคนะครับเนาะเพราะว่าผมว่ายังไงผมก็ตีแพ้นะครับดังนั้นเราก็ยอมแพ้ไปสามรอบเลยแบบเต็มๆไปเลย แต่ว่าก็ให้สู้หน่อยอืมให้ได้แบบให้ได้สู้นิดนึง เอา แล้วทำไมโสมเราไม่ออก skill อะ อะไร โสมเราวิ่งออกจากป้อมไปแล้วไม่ออก skill นี่มันหมายความว่ายังไงกันฮะโสม ปกติโสมเรามันจะต้องแบบ buff หน้าป้อมแบบกระโดดส่งเพื่อนไปอะไรอย่างงี้กลายเป็นว่าโสมเราแบบโสมเรานิ่ง <laughs> พอโสมเรานิ่งเดนจิเราก็นิ่งเลยทีนี้ <laughs> เดนจิเราก็เลยไม่ไม่โดดเท่าไหร่เลยทีนี้ เอามาตานิดนึงนิดนึงครับ อ่าโอเคโอ้โหแต่กินโตกิเขาโอ้โหคังฮูระกินโตกิโอ้โหโอ้โห อือ คอมโบหนึ่งพันหน่วยฮะยังติดดีอยู่ โอ้โหไม่ใช่แค่หนึ่งพันหน่วยอย่างเดียวครับโดนตัดแร่ด้วยอ่ะโอเคเกือบชนะฮะแต่คอมโบเขาติดแบบแน่นเหนียวกว่าเราเยอะเนาะ โอ้โห engine ดูดิดูดิดู engine ฝั่งตรงข้ามทุกคนดู <laughs> engine ผมก็มีนะเออแต่ engine ตอนผมใช้เนี่ยมันไม่เหมือนฝั่งตรงข้ามเลยฝั่งตรงข้ามใช้ engine นี่คือแบบโอ้ยังเก่งเลยแต่พอแบบ engine มาอยู่ฝั่งเรานี่คือแบบ ยืนไม่ไหวบ้างแหละไม่ได้ใช้ skill บ้างแหละ <laughs> โอ้ยปวดหัว อืมบางทีก็ก็แปลกใจอะแปลกใจเนาะนะครับมันอาจจะแบบเก่งในเกมเล่นเองไอ้เกมเก่งในเกมป้องกันก็ได้สำหรับตัว engine เกมเล่นเองเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย เก่งมากนะครับนะอืม อ่ะครั้งสุดท้ายครับเล่นสามตาพอละเพราะว่ายังไงก็น่าจะแพ้หมดแต่เมื่อกี้ก็เกือบชนะนะจริงๆอู้ คนใช้ Engine ก็เยอะนะเนี่ย อ่ะ ทีมนี้แหละไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นทางฝั่งของตัวบิงโกกันครับ เออเนี่ย โอ้โห ถ้าสวม ส่งเพื่อนแบบนี้ตั้งแต่แรกนี่ก็น่าจะสนุกกว่านี้เมื่อกี้ แต่อันนี้คือเมื่อกี้คือโสมไม่ยอมทำงานไงโสมเราอะ เอามาตาเล็กน้อย โอ้โห โดนเฮลไฟด้วยนะ เอาสิ อ่ะ ทีมนี้พอมีแววไหม พอมีแววไหม พอไหม โอ้โห แต่สายพลังเราตายไปแบบ ปิวเป็นใบไม้เลยอะนะครับ นี่ที่สายพลังผมยืนอยู่ได้นี่เพราะเครื่องสุดท้ายทั้งนั้นเลยอะ เครื่องสุดท้ายล้วนๆเลยนะครับนะ ถ้าไม่มีเครื่องสุดท้ายนี่ผมทะลุทะลวงแบบป้อมแตกไปนานละ อันนี้ยังดีที่เอาเครื่องสุดท้ายมาเล่นสองตัว มันก็เลยแบบยังพอขวางเอาไว้ได้นะครับ แต่ก็แทบแทบยืนไม่ไหวอะแป๊บเดียวก็ติดเครื่องสุดท้ายละ คือตายบ่อยมากเนาะ เฮ้ย ชนะหนึ่งครั้ง <laughs> โอเคดี โอเคดี ไป ทีนี้ไปทางฝั่งของตัวอีเวนต์กันนะครับเนาะ มา มาดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมน่าจะดูได้ ผมว่าได้ดูโฆษณาเต็มแม็กแน่ๆนะครับนะ โอเค ก็ภาวนาให้มันได้หนึ่งแถวนะครับ แปดรอบมา ปึ้ง โอ้โห มา ครั้งที่สองคงไม่ลง ยังมั้ง โอเค สองตัวฮะ โอ้ทำไมช่องมาดูห่างกันจังเลยอะ เอ้ย ช่องมาทางนี้แล้ว อีกสามอันตรงนั้น ได้ไหม โอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโฆษณาจบครั้งแรก อึ๊บ โอ้ โอเค คือแบบเพิ่งเปิดไปกี่ช่องนะ เพิ่งเปิดไปประมาณสามช่องมันซ้ำแล้วรอบหนึ่งคุณพระ เออโห มัน มันมาครึ่งทางแล้วอะลองดูสิ จะได้ไหม อือหือ ชิ่งไปไกลมาก เหลือสามครั้งเอายังพอมีโอกาสอยู่ครับ ผมว่าซ้ำแน่เลยรอบนี้ เฮ้ย เออโอ้โห สองมุมนี้ อ่ะดูสิ โอ้ ซ้ำ อ่ะ เดี๋ยวดูโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ เอาละโฆษณาจบอีกหนึ่งรอบครับ ฮึบ โอ้ ไปมุมเลย ไม่ได้แล้ว อัน อันสุดท้ายอย่าบอกนะซ้ำอีก โอ้โห แล้วก็ยังลงซ้ำอยู่ เอาดูอีกรอบหนึ่ง ครั้งสุดท้ายครับสำหรับทางฝั่งของโฆษณาเนาะนะครับ เมื่อกี้เราดูโฆษณาไปสองรอบเลย มันลงที่เดิมสองรอบ หวังว่ารอบนี้จะไม่ลงที่เดิมนะ โอ้โห ไปลงซ้ำตรงนั้นอีก อือหือ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ซ้ำไปเลยหนึ่งช่องนะครับ อือหือ จริงๆเราแบบเราเก็บเอาไว้สองวัน เราคิดว่ามัน มัน มันน่าจะเปิดสักช่องนึงนะครับ มันน่าจะสักแถวนึงนะครับ ก็กลายเป็นว่ามันก็ยังเก่งๆอยู่ประมาณ เอ่อ เดี๋ยวนะ ตรงไหนบ้างนะที่มันมีโอกาส ก็คือจะมีตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แถวนี้สองอัน อ่ะ แถวนี้สองอัน แล้วก็แค่นั้นนะครับ ใกล้เคียงสุด ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าอีกวันสองวันนะครับ มันอาจจะ มันอาจจะชิ่ง แล้วก็มาตรงแถวตรงกลางก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะเป็นยังไง นอกจากในวันนี้มันก็มีแค่นี้นะครับ อดเลย ว่าจะแบบเออหนึ่งแถวปั๊บแล้วก็ได้ ruby มากดรับ ruby ปั๊บแล้วก็เปิดกาชาของ collabo สุดท้ายนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมี ruby อยู่นะครับใน iOS เนี่ยราวๆหนึ่งร้อยหกสิบมั้งนะครับเพราะว่าเกมแจกมาร้อยหนึ่งเนาะนะครับก็เลยแบบกะว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ลงหนึ่งแถวเนี่ยเราก็จะเปิดตู้เจาะมืดได้อีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นว่าได้การันตีพอดีแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูว่า เออมันจะครบวันไหน <laughs> มันครบวันไหนก็ได้วันนั้นผมว่าไม่น่าเกินไม่น่าเกินสองวันครับอ่ะเดี๋ยวมาอัดคลิปไอ้ตรงเกี่ยวกับตัวกระดานไม่ใช่กระดานตัวบิงโกอีกรอบหนึ่งอ่ะตอนนี้เราเปิดกาชาไปก่อนสักรอบหนึ่ง ขอแบบเต็มเหนียว สักตัวไหม จนถึงวันนี้ครับ ไอ ดี ผมทุก ไอ ดี ยังไม่ได้ collabo เลยสักตัวนะครับนะดูซิ อ่ะเล่นน้ำต่อไป ตัวละครผมก็เหลืออยู่เท่าไหร่ สิบห้าครั้ง อ่ะก็เดี๋ยวเอาตั๋วเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าอีเวนต์มันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอา ruby ยัดนะครับนะถ้าแบบมันยังไม่ได้นะแต่ก็ดูท่าแล้วมันขาดอีกแค่สิบห้ารอบอ่ะก็ก็น่าจะใช้ ruby ยัดแหละนะครับเพื่อเอากล่องการันตี collabo มาเนาะอย่างน้อยเนี่ยได้ตัว collabo อีกสักตัวหนึ่งนะครับมาติด ไอ ดี ไว้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ออกคู่เทพก็เถอะก็ไม่เป็นไรนะครับนะเปิดไปทั้งหมด สี่ร้อยกว่าตัวแล้วสิบเกือบเกือบสี่ร้อยห้าสิบตัวแล้วเนาะสี่ร้อยสี่สิบห้าใบก็ ก็ยังไม่ได้ collabo เลยสักตัวนะครับนั้นไปแต่โครองก็ไม่ได้ก็ต้องทำใจนะครับนะเนื่องจากว่า เดือนนี้ก็ค่อนข้างเกลือมากเหมือนกันนะครับนะเป็นเดือนแรกเลยมั้งที่ผมเปิดกาชาดแล้วแบบ เกลือขนาดนี้นะครับนะแบบหลักสามร้อย สี่ร้อยใบแล้วแม้แต่ตัวรองก็ไม่ออกนะครับนะก็สู้กันต่อไปแล้วกันนะครับผมนะอาจจะมีคนที่ดวงเกลือกว่าผมก็ได้นะครับหรืออาจจะมีคนที่โชคดีกว่าผมก็ได้แต่ผมก็น่าจะรอการันตีนะครับผมนะ ถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าใส่คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายสายๆของวันนี้ครับอาจจะเห็นอะไรบางอย่างก็ได้นะครับผมนะบายแล้วนะติดตามชมดีๆครับว่าวันนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะรอติดตามชมกันให้ดีนะครับผมนะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย